รักเราไม่เท่ากัน ตอนที่ สิบหก พร้อม พาร์ท สอง มึงห้ามหายไปจากกูอีกนะ เซฟ นั่นคือคำพูดที่ผมบอกคนตรงหน้า หลังจากที่เราได้กลับมาเจอกัน ตลอดสามปีที่ผ่านมา ผมออกตามหามันมาตลอด แต่ตอนนี้ เซฟ กำลังยืนอยู่ตรงหน้า แถมยังมายืนอยู่ข้างผมอีก ทำให้ผมนั้นมีความสุขมากๆ จนผมไม่อยากให้มันหายไป หลังจากนั้นผมก็คอยอยู่ข้างมันตลอด จนกระทั่งวันที่ผมไปปฏิเสธฟ้า มันเป็นวันที่โลกทั้งใบของผมแตกเป็นเสี่ยงๆ เพราะวันนั้นเซฟเข้าใจผิดว่าผมกับเธอคบกันเป็นแฟน แล้วมาคิดหลอกเซฟ แต่พอผมจะอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้น เซฟก็ไม่คิดฟัง แล้วหนีหายไป ผมได้แต่นั่งรอและหวังว่าเซฟจะกลับมาที่ห้อง แต่สุดท้ายเซฟก็ไม่กลับ ทิ้งให้ผมต้องรออยู่แบบนั้น มาสะดุ้งตื่นอีกทีตอนที่เซฟเข้ามาในห้อง พร้อมกับตัดความสัมพันธ์ทุกอย่างจากผม ซึ่งนับว่าทำให้ผมนั้นเจ็บเจียนตาย อุตส่าห์ได้กลับมาอยู่ข้างกัน แต่สุดท้าย มันก็มาได้แค่นี้ แต่ถึงอย่างนั้นคนอย่างผมก็ไม่คิดยอมแพ้ กูซื้อมาผิดน่ะ มึงเอาไปกินแล้วกัน ผมวางกล่องนมที่ตั้งใจซื้อมาให้ แต่ทำทีว่าตัวเองนั้นซื้อมาผิด แล้วให้เซฟได้กิน แต่กล่องนมนั้นกลับถูกวางทิ้ง แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่คิดยอมแพ้ และเดินหน้าต่อ พอสักวันผมกับเซฟจะได้คืนดีกัน จนวันหนึ่งในช่วงที่ผมนั้นกำลังเรียน ก็มีสายรายงานว่าเซฟนั้นกำลังป่วยหนัก ผมได้เห็นข้อความถึงกับนั่งไม่ติดเก้าอี้ จนต้องรีบยกมือขออาจารย์แล้วทำทีไปห้องน้ำ พร้อมจะไปไหน ฟ้าเอ่ยถามเมื่อเห็นผมนั้นรีบลุกขึ้นโดยสีหน้าวิตก เซฟไม่สบายอ่ะ เราต้องไปดู ถ้าไง เดี๋ยวเราจะรีบกลับมาเรียนต่ออะ ได้ได้ พอพ้นขอบประตู ผมก็วิ่งออกไปแบบไม่คิดชีวิต เพื่อตรงไปในลานจอดรถ ก่อนจะขับตรงไปในตึกที่พร้อมอยู่ และพอไปถึงผมก็วิ่งตรงไปหาอย่างคนที่บอกขาผมทันที เซฟอยู่ไหนอะ อ้าว พี่พร้อม เมื่อกี้พี่เจมส์พาเซฟไปทางนั้นแล้วอะ พอรู้ว่าตอนนี้เซฟอยู่ไหน ผมก็รีบเร่งฝีเท้าไปทันที และได้ทำให้ผมได้เห็นว่าตอนนี้สภาพของเซฟดูแย่มาก เซฟ เป็นไงบ้าง มึงมาได้ไงวะพร้อม คณะมึงอยู่อีกทางเลยไม่ใช่เหรอ เจมส์ดูตกใจกับการปรากฏตัวของผม และนั่นไม่ใช่สิ่งที่สำคัญ ต่อให้ผมอยู่ไกลแค่ไหน ถ้ารู้ว่าเซฟไม่สบาย ผมก็จะรีบมาหาทันที มีคนบอกเซฟป่วยอ่ะ เป็นไงบ้าง มึงกลับไปเถอะ เดี๋ยวกูพามันไปหาหมอเอง แต่กู พร้อม ตอนนี้มึงกับมันเป็นยังไงกันอยู่อ่ะ ก็น่าจะรู้อยู่นะ แต่ยังไงมึงไม่ต้องห่วงอ่ะ กูจะดูแลมันอย่างดี แม้เจมจะพูดแบบนั้น แต่ผมก็อยากดูแลมันมากกว่า สุดท้ายผมต้องยอมถอยออกมาและปล่อยให้เจมส์ได้พาไปหาหมอ ซึ่งมันเองก็รีบส่งข้อความมารายงานว่าอาการของเซฟเป็นยังไงบ้าง พร้อมทั้งรีบพาเซฟกลับไปที่ห้องเพื่อพักผ่อน ซึ่งพอเห็นแบบนั้น ผมก็จะการลาคาบบ่าย เพื่อที่จะกลับไปดูแลเซฟที่ห้อง การดูแลคนป่วยไม่ใช่เรื่องยากสำหรับนักศึกษาแพทย์อย่างผม แต่เพราะความเป็นห่วงมันเลยทำให้ผมนั้นเอาแต่จ้องใบหน้าของคนที่กำลังนอน จนทำให้ฝ่ายนั้นรู้สึกไม่พอใจ จนผมต้องลุกขึ้นไปจัดการอย่างอื่นแทน และคิดทำในสิ่งที่ตัวเองนั้นพอจะช่วยอีกฝ่ายได้ พอได้เห็นว่าไข้ของเซฟลดลงแล้ว ผมก็รู้สึกโล่งอก แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็ต้องดูแลเซฟไม่ห่าง ขนาดมันอยากไปกินข้าวด้านนอก ผมก็ยังต้องไปด้วย เผื่อถ้ามันเป็นอะไรขึ้นมา ผมจะได้ดูแลมันได้ทัน แต่ดูเหมือนการออกไปครั้งนี้ จะทำให้ผมได้รู้อะไรบางอย่างมากขึ้น วันนี้กูไปเดินห้างมา แล้วเห็นมันน่ารักดีอ่ะ กูก็เลยซื้อมาให้ เป็นไง เหมาะกับพายุไหม คำพูดของเจมส์ทำผมนั้นเกิดความสงสัยว่าใครคือพายุ แล้วทำไมเซฟต้องยิ้มอย่างมีความสุขกับของเล่นชิ้นนั้น แต่พอถามออกไป อีกฝ่ายก็มีท่าทีพิรุธ และไม่ใช่แค่เซฟ แต่เจมส์เองก็มีอาการไม่ต่างกัน ของเล่นนี้ซื้อมาให้ลูกของกูเองอะอะไรนะเซฟ นี่มึงมีลูกแล้วเหรอ ตอนที่ได้ยินนั้นผมรู้สึกว่าโลกไปอีกไม่ชั่วขณะเมื่อรู้ว่าเซฟมีลูก แต่พอจะถามต่อ เซฟก็บอกว่าไม่ใช่ และแก้ว่าพายุนั้นคือลูกชายของตัวเอง แต่ผมกลับคิดว่าไม่ใช่ เพราะแผลผ่าตัดแบบนั้นมันเหมือนกับแผลผ่าตัดคลอดลูกที่ผมเห็นอยู่บ่อยๆ หลังจากกินข้าวมื้อเย็นเสร็จ เซฟก็กลับมามีไข้อีกครั้ง จนผมต้องดูแลอย่างใกล้ชิด และพอเห็นมันหลับ ผมก็กลับมานั่งคิดทบทวนเรื่องต่างๆ ซึ่งพอสรุปกับตัวเองได้ว่าพายุน่าจะเป็นลูกของตัวเอง แต่พอไม่แน่ใจผมก็เลยคิดว่าเจมส์น่าจะรู้เรื่องนี้ที่สุด ก็ตัดสินใจโทรไปหามัน แต่เจมส์กลับให้คำตอบผมไม่ได้ เนื่องจากสัญญากระซิบเอาไว้ และนั่นให้ผมได้เห็นว่าคนที่คิดว่าหลับไปแล้วกำลังนอนมองผมอยู่ ผมตั้งใจจะถามความจริงทุกอย่าง แต่เซฟกลับไม่คิดฟัง เนื่องจากผมยังไม่ชัดเจนเรื่องของฟ้า ผมก็เลยโทรไปหาฟ้า แล้วให้เธอได้อธิบายเรื่องต่างๆ และผมเองก็บริสุทธิ์ใจกับเรื่องนี้ ยังไงซะ คนที่อยู่ในใจผมมาตลอดก็คือเซฟแค่คนเดียวเท่านั้น กูมีลูกกับมึง และนั่นคือสาเหตุที่กูหายไปอ่ะ ในที่สุดผมก็รู้แล้วว่าเซฟหายไปไหน ซึ่งทำให้ผมรู้สึกเสียใจแบบสุดๆ คนที่ผมต้องเจอกับเรื่องแบบนั้นเพียงลำพัง โดยที่ตรงนั้นไม่มีผมอยู่ด้วย มันทำให้ผมรู้สึกแย่เสียมากๆ ปากได้แต่เอ่ยคำขอโทษซ้ำไปซ้ำมาจนเซฟต้องเอ่ยปากห้าม เซฟได้ฟังถึงสาเหตุที่มาทำแบบนั้น ซึ่งผมคิดว่ามันไม่เข้าท่าเสียเลย เซฟต้องสละอนาคตของตัวเองเพื่อลูกและผม ซึ่งมันไม่ควรเป็นแบบนั้น แต่หลังจากนี้ ผมจะไม่ยอมให้มันเป็นแบบนั้นอย่างแน่นอน เซฟ กูขอถามมึงได้ไหม ตอนนี้ มึงยังรักกูอยู่ไหมอะ รักสิ เพราะรักอะ กูเลยทำเรื่องบ้าๆแบบนั้นไปไง ตอนที่ได้ฟังหัวใจของผมนั้น เจ็บปวดแบบสุดๆ แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็ดีใจที่ตอนนี้เซฟยังรักผมไม่ต่างไปจากเดิม และผมก็ดึงคนตรงหน้าเข้ามากอดจนแน่น มึงรู้ไหม กูเกือบขาดใจอ่ะ เมื่อรู้ว่าต้องเสียมึงไปอ่ะ กูรักมึงมากนะเซฟ และหลังจากนี้สัญญากับกูได้ไหม ถ้ามีเรื่องอะไรให้บอกกู อย่าเก็บเงียบ หรือคิดทำคนเดียวอ่ะ กูขอทุกอย่างที่มึงทำมีกูอยู่ด้วย ไม่เว้นแม้กระทั่ง เรื่องลูกของเราอ่ะ ผมคลายอ้อมกอด และมองไปยังแผลที่หน้าท้อง และแน่นอนว่าทำให้ผมนั้นรู้สึกเจ็บปวดแทนคนตรงหน้า พร้อม มึงอยากเจอลูกไหม คำว่าลูกที่ผมได้ยินจากปากคนตรงหน้าทำให้หัวใจของผมนั้นกลับมาฟูอีกครั้ง และไม่รสชาติที่ตอบกลับไปด้วยความรู้สึกตื่นเต้น แต่พอดูเวลาแล้วกลับโทรหาไม่ได้ เนื่องจากตอนนี้พายุนั้นเขานอนไปแล้ว ไม่ได้โทรหา แต่ใช่ว่าจะไม่มีวิธีอื่นนะเซฟหยิบมือถือขึ้นมาก่อนจะกดมาสักพัก แล้วยื่นมือถือมาให้ และในหน้าจอตอนนี้ก็คือรูปของเด็กผู้ชายหน้าตาน่ารัก มองกล้องด้วยรอยยิ้ม นี่ไง ลูกของเรา คำว่าเรานั้นให้ผมยิ้มออกมาอย่างมีความสุข ลูกหน้าเหมือนกูเลยอะ นั่นคือสิ่งที่ผมสังเกต ไม่ว่าจะมองมุมไหน ก็ได้ผมแบบเต็มๆ สงสัยเชื้อผมจะแดงจริงๆ ใครบอก หน้าเหมือนคนข้างบ้านน่ะ มึงเนี่ยว่ะ ขัดตลอด ผมไปยิ้มให้กับคนด้านข้าง เสียทับทีงอนที่ตัวเองนั้นโดนแย่งความรัก แต่สำหรับผมแล้ว มันจะคงเป็น number one สำหรับผมเสมอ เพราะผมรักมันสุดหัวใจ คุยกันท้ายเรื่องนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับ part ของพร้อมนะครับ ซึ่งเราจะได้เห็นว่าพร้อมนั้นรักเซฟเพียงแค่คนเดียวมาตลอดนะครับ จะเห็นได้ว่าพร้อมของเราเนี่ยรักเซฟมาตั้งแต่แรก จนกระทั่งถึงตอนนี้นะครับ และไม่เคยคิดนอกใจไปชอบใครเลยนะครับ เรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไงต่อไปนั้น ต้องคอยติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย